ว่าเอาดอกมาใส่หน้ากับหลัง อย่างนี้ก็เลยครับ ก็ดูสวยดีนะสวัสดีครับวันนี้เราก็มาดูวิธีการที่จะ นำลายนะครับ blend แบบวิ่งรอบวงนะครับเหมือนกับตัวที่ทำเป็นโค้งๆนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวดอก ลายประจำยามนะครับของเป็นลายลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาอย่างคำถามที่เพื่อนสมาชิกสอบถามมาก็คือเขาต้องการแบบว่า นำเป็นป้ายนะเป็นป้ายที่เราทำเป็นกรอบอย่างนี้เราก็ให้ ตัว ลายไทยเหมือนกับลายอย่างนี้นะครับ วิ่งรอบกรอบ เพื่อไปทำเป็นกรอบทะเบียนบ้านนะครับ เราก็มาดูวิธีการทำกันนะครับ มันก็จะเหมือนกับเทคนิคตัวนี้นะครับที่ใช้ทำ blend นะครับ รอบวัตถุทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำนะครับ อันดับแรกเราก็สร้าง พื้นกรอบก่อนนะครับโดยใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับวาดกรอบแล้วก็ดึงโค้งเข้ามานะครับ แล้วก็ขยาย ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ดึงหดเข้ามานะครับ เดี๋ยววาดใหม่ดีกว่าครับวาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนเริ่มต้นจากสี่เหลี่ยมก่อน แล้วเราก็ดึงโค้งเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็วาดรูป วงรีนะครับเข้า ทั้งหมด3ชิ้นนะครับเราก็ทำ center นะครับโดยการ กด Align Distribute Center บนล่างนะครับทั้งแนวนั่งและแนวนอนนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็ทำการเชื่อมนะครับ นะเราก็จะได้กรอบเหมือนกับกรอบที่จะทำเป็นกรอบทะเบียนบ้านนะครับทีนี้เราก็มาวาด ลายไทยนะครับก็คือ ลายตามจำยามนะครับแล้วก็ เริ่มจากวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ปลดกุญแจล็อกนะครับแล้วก็เปลี่ยนมุมให้เป็นมุม100นะครับ สองด้านนะครับแล้วก็ กลับกระจกคลิกขวากับกระจกนะครับ คือเราใช้ Pick Tool เนี่ยจับคลิกขวากับกระจก แล้วก็คลิกขวาบวกนะครับแล้วก็วาด แล้วก็ทำให้เขาห่างกันนิดนึงก็โดยการจับสองข้างไว้นะครับแล้วก็ เลื่อนออกด้านข้างนะครับ กดเลื่อนไปทางด้าน นี่นะครับแล้วก็จับคู่ล่างแล้วก็เลื่อนออกเหมือนกัน ก็คือกดไอ้ลูกศรลงนะครับเป็นการเลื่อนแต่พอดีอันนี้มันใหญ่นิดนึงก็ทำให้มัน อย่างลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ทำการเชื่อมตัวนี้เข้าไปชิ้นเดียวกันก่อนนะครับ ไปเชื่อมกันเพื่อเชื่อมเพื่ออะไรเพื่อจะหา center ของตัวนี้นะครับ เราก็ใช้วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงแล้วก็ จับ center ของวงกลมไป center กับตัว ดอกนะครับแล้วก็ เลื่อนออกขณะเลื่อนนี่ให้กด shift ค้างไว้เขาจะรักษาศูนย์กลางไว้นะครับเอาตัวศูนย์กลางด้านนอกนะครับ หน้าตัดหลังนะครับ เราก็จะได้ตัวกรอบที่เป็นลายตาจำยามนะครับ เราหมุน หมุนแบบว่าให้เขา เดี๋ยวเอาออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวนะครับกลับนิดนึงกลับนิดนึงพอดีไปเผลอคลิกขวาก็กลายเป็น สร้างวัตถุขึ้นมาอีกอันหนึ่งท่านี้ครับ เรา หมุน คลิกไว้แล้วก็ หมุนให้มันตั้งฉากขึ้นมานะครับทำการเชื่อม วงนอก ไอตัวรูกับตัวนี้ให้เป็นชิ้นเดียวกันคือการ blend เนี่ยมันจะต้องมีวัตถุชิ้นเดียวเท่านั้นในการ ที่จะ blend เข้าไปหา เส้นนะครับเราจะใช้วัตถุแบบหลายๆชิ้นแล้วก็ blend ไม่ได้เพราะว่า มันจะแยกส่วนกันเราก็อันนี้เชื่อมเป็นวัตถุชิ้นเดียวแล้วก็แล้ว เราลองลงสีดูนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นวัตถุชิ้นเดียวนะครับ Curve on layer หนึ่งที่มันจะเป็น ชิ้นเดียวกันแล้วเราก็ เหมือน ตอนที่ทำวงกลมนะครับเราก็ วาด2อันนะครับกะดูประมาณ ลายดอกแบบนี้ จะใหญ่ขนาดนี้นะครับ คลิกขวาบวกแล้วก็ blend เข้าหากัน ปึ๊บ blend เข้าหากันเห็นไหมครับเขาจะ blend เข้าหากันไปเลยแล้วเราต่อเนื่องเลยนะครับโดยการใช้ Path Property New Path ชี้ไปที่เส้นนะครับก็จะไปเกาะที่เส้นแล้วเราก็ กดเครื่องหมายตรงนี้นะครับบวกนะครับ ที่เป็นรูปบวกเนี่ย blend along full path นะครับเขาก็จะวิ่งรอบตัว กรอบของเรานะครับเดี๋ยวผมจะ Copy กรอบขึ้นมาก่อน ดึงจับเฉพาะเส้นนะครับแล้ว Copy กรอบขึ้นมา แล้วก็ จับที่ตัว blend นะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนนะเพิ่มจำนวน ดูให้เหมาะสมนะครับดูให้มันแบบว่า ได้ตามต้องการนะครับเมื่อพอแล้วแล้วก็ ตรงมุมนี้เขาก็จะแบบเหมือนกระสามันซ้อนทับกันนิดหนึ่งเราก็ ดูฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับมันไม่เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเลขคี่นะครับ เราเพิ่มเป็นเลขคู่นะครับ ไล่จนกระทั่งดอกมันเหมือนกันเห็นไหมสังเกตดูดอกนี้กับมุมดอกนี้เหมือนกัน แล้วมุมดอกนี้กับดอกนี้เหมือนกันนะอย่างนี้ก็ได้แล้วถือว่า โอเคนะครับ แล้วเราก็ ใช้ตัวนี้ ตัวขอบนอกนี้นะครับแล้วก็ทำการ contour inside นะ contour ก่อนนะครับแล้วกด inside 5 มิลมันเข้าใน 5 มิลแต่ต้องเยอะหน่อยเพราะว่าพอดีอันนี้รูปใหญ่ 25 มิล contour อันนี้ outside นะครับนี่ inside อยู่นี่ จะเข้าในนะครับเราก็เอาสัก 50 นะครับ ได้แล้วตรงนี้ก็เป็นกรอบที่เราจะเป็นเหลี่ยมกรอบใน แล้วเราก็แกะนะครับต้องแกะเอาก่อนนะครับเบรกนะครับแล้วก็จับเส้น ตัวนอกนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำการ contour outside 1 step นะครับก็จะเป็นกรอบ ด้านนอกของตัววัตถุนะครับ แล้วเราก็ จับเส้นที่เป็นต้นแบบเดี๋ยวตัวนี้มันจะเป็นเส้น contour นะครับเราจับดีๆนะครับ เบรกก่อนนะครับ เบรกแล้วก็จับเส้นกลางออกนะครับ แล้วก็ไอตัวดอกไม้ของเราเนี่ย มันจะมีการ contour ด้วย contour ค้างอยู่เราต้อง break contour ก่อนนะครับเบรก แล้วก็นำไอตัว เส้นที่เป็นต้นแบบในการเกาะออกนะครับเดี๋ยวต้องจับ ให้โดนตัวเส้นนะครับ เราคลิกโดนถ้าเราคลิกโดนมันจะ ขึ้นแจ้งเลยว่าเราจับโดนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะเก็บไว้ก่อนนะครับ จับดีๆนะครับเพราะว่า มันจะมีหลายชิ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ได้ตัวกรอบนอกกับกรอบในแล้วนะครับ เราก็ทำการ คอมไมล์เจาะนะครับเพื่อที่จะให้สามารถใส่สีได้นะครับ ใส่สี แล้วก็ order to back เห็นไหมครับแค่นี้เราก็ได้กรอบ ตัว อันนี้แล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนลายนี้ให้เป็นสีขาวก่อน แล้วก็ตัวแม่กับตัวนี้ นะครับแล้วก็อาจจะปรับแก้นิดนึงนะครับให้มันแบบว่า ดู smooth หน่อยนะครับก็หมายถึงว่าระยะห่างระหว่างตัวมันเนี่ยให้มันมีการ ปรับแก้นิดนึงผมจะปิดเป็นปิด snap ก่อน นะครับแล้วเลื่อนดีๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับตัวอีกฝั่งหนึ่งก็จะทำเหมือนกันนะครับก็คือ มันจะชิดด้านตัวนี้มากเกินไปเราก็แกะนะครับ ก่อนแกะเราก็คลิกไว้แล้วก็ ungroup ก่อนนะครับเพราะว่า ตัวที่ทำเป็นเนี่ยมันจะกรุ๊ปกันไว้นะครับนี่แค่นี้นะครับเราก็จะได้กรอบ รูปที่เป็น กรอบที่เราจะทำเป็นกรอบทะเบียนนะครับที่จะเอาไปยิงแผ่นหินแกรนิตหรือว่าอะไรแล้วก็ ลงสีในส่วนของเบานะครับเป็นสีทองได้ดำกับทองก็สวยดีนะครับแล้วก็ตัวหนังสือนี่อาจจะใช้ สีดำก็ได้นะครับแล้วก็ จะใช้ฐานแล้วก็เติมด้วย Smart Fill Tool ให้มีฐานก่อนนะครับแล้วก็ทำ Inside นะครับ Contour Inside 1 Step นะครับแล้วก็ ปรับขนาดให้เหมาะสมนะครับสัก 10 นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ เบรกนะครับทำการ break arrange break เพราะว่าเส้น contour เส้นนอกกับเส้นในจะได้แยกตัวจากกัน แล้วเราก็ข้างในนี้เราลงเป็นสีดำนะครับ เรามีขอบเส้นนอกที่เป็นสีฟ้านี่เราลงเป็นสีขาว มาแค่นี้แล้วเราก็ใส่คำว่า เลขที่ เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กพอดีผมทำชิ้นใหญ่ไปนิดนึง ตัวหนังสือเราจะลงเป็นสีขาวนะครับแล้วก็หมายเลขที่ 28/8นะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกฟอนต์นะครับ เลือกฟอนต์ให้เป็นสวยงาม TS วาสิกานี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวบ้านเลขที่นี่ก็ให้เล็กหน่อย แต่ตัว อักษรเลขนี้ต้องให้ใหญ่หน่อย แล้วก็เพิ่มขนาดเฉพาะตัวของอักษรนะครับ ขึ้นสัก550มากกว่านี้หน่อย700เลย อย่างนี้นะครับ ไม่ได้ตัวเลขที่บ้านนี้เราก็ขยาย ดึงยืดขึ้นมาให้มันเหมาะสมพอดีนะครับ แล้วคลิกขวาแล้วก็ convert to curve จากนั้นเราก็จับตัวไม้โทลงมาเพราะว่าวรรณยุกต์ก็จะลอยนิดนึง CorelDRAW นี่ก็จะแบบว่าค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ เราจะปรับแต่งอักษรยังไงก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้เราดูว่ามัน จะติดเกินไปเวลายิงนี่อาจจะกลายเป็น ตัวเดียวกันไม่ใช่ไม้เอก ก็ยกลอยขึ้นนิดนึงนะครับ แค่นี้นะครับ ปรับแต่งได้ตามใจชอบในส่วนของ CorelDRAW นะครับ เราก็จะใช้แบบนี้เป็นแบบตัดสติกเกอร์ก็ได้นะครับตัดสติกเกอร์ติดเป็นแผ่นอะคริลิกก็ได้ แล้วก็จะปรับเสริมขึ้นมาอีกตัว เสริมชั้นขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ อาจจะเป็นชั้น ขอบนอกให้เป็น วิ่งขอบนอกเป็นลายเส้นอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ต้องจับไอ้ตัวนี้ไว้ใช่ไหมครับ เราต้องการตัวนี้เราแค่จับทั้งหมดไว้ แล้วก็ต้องการตัวขอบนอกอย่างเดียว ก็ใช้คำสั่งวิ่งเส้นรอบรูปนะครับ เราเมื่อได้ คำสั่งวิ่งเส้นรอบรูปแล้วเราก็ จะใช้ตัววิ่งเส้นรอบรูปเนี่ยทำ contour นะครับ outside หนึ่ง step เห็นไหมครับ มันก็จะได้ขอบขึ้นมานิดนึงเนี่ย เราก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มนิดนึง จากนั้นเราก็ เบรกนะครับ ก็คือ arrange และเบรกนะแล้วก็ ปรับขนาดเส้นให้ใหญ่นิดนึง อย่างนี้มันก็เป็นชั้นขึ้นเป็นเชิงขึ้นมาอีกทีนึงก็ดูสวยงามดีนะครับ ก็คือปรับแต่งให้เราทำยังไงก็ได้ตามใจชอบนะครับ ก็เพิ่มเติมในจุดของ ตัวที่เราต้องการอย่างเช่นว่าเอาดอกมาใส่หน้ากับหลัง อย่างนี้ก็เลยครับ ก็ดูสวยดีแล้ว ลองทำกันดูครับ แล้วก็ติดขัดตรงไหนก็ไม่เข้าใจก็พิมพ์สอบถามนะครับ ส่วนการใช้บัตรนี่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้า save บัตรเป็นตัวตัวแล้วก็ใช้วิ่งรอบก็ได้นะครับ แต่การคุม control มันจะยากนิดหนึ่งเพราะจำนวนก็จะ ขึ้นอยู่กับ ขนาดเวลาเราปรับเปลี่ยน การใช้ blend มันง่ายกว่านะครับ ลองทำกันดูแต่จะใช้บัตรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ใช้บัตรบัตรก็เป็นเหมือนกันก็คือ วาดบัตรเป็นตัวดอก แล้วก็ให้เขาวิ่งรอบรูปทีหนึ่ง ลองทำกันดูครับ แล้วก็ติดขัดตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ ส่วนสมาชิก ห้อง FC นะครับ ก็สามารถจะดาวน์โหลด ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้ผมทำ ตัวลายประจำยามวิ่งตามตัวขอบนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์โหลดไว้ในที่ ที่ตัวเพจนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็กดตรงในส่วนของไฟล์นะครับ เพื่อนสมาชิกที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับ แล้วกด 715 นะครับ กดไฟล์ 715 แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับก็จะเป็นรูปตัวนี้นะครับ ที่จะเอาไป แกะดูว่าการวางนี่เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ลองทำมาดูครับ แล้วก็สงสัยอย่าลืมสอบถามมาข้อที่ติดนะครับ ตัวที่ทำแล้วทำไม่ได้ติดจุดไหนเนี่ย เราถามจุดนั้นมาเราก็จะ เคลียร์ไปเป็นจุดไปนะครับ ขอบคุณครับ